สวัสดีท่านผู้ใจรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของทรัมป์กับเซเลนสกี้รวมถึงอีกคนหนึ่งที่เป็นรองประธานาธิบดีแวนซ์ ดีเจแวนซ์ไม่ใช่ ดี เจ ต้อง เจ ดี ดี เจ นั่นมันโยโย่ สามคนนี้มีการโต้เถียงกันซึ่งตอนแรกที่เซเลนสกี้คุยกับทรัมป์เนี่ยยังไม่เท่าไหร่ก็ยังคงแบบพูดคุยกันนิ่มๆแต่พอเป็นแวนซ์เพราะเซเลนสกี้เคยบอกว่าแวนซ์เนี่ยดูเหมือนสุดโต่งเกินไปซึ่งแวนซ์จริงๆก็ดูไม่ได้ฉลาดดูโง่มากในการโต้เถียงนะหลายๆคนจะเห็นการโต้เถียงแล้วซึ่งโอเคในมุมนึงคือเนี่ยแหละประชาธิปไตยนี่แหละสหรัฐตรงที่ว่าเราจะเห็นการโต้เถียงเขาสดๆแล้วเขาก็จะเผยแพร่ให้คุณดูสื่อทั่วโลกเข้าไปถ่ายได้ไม่มีการไปดีลลับๆแบบคุยผลประโยชน์ไม่มีพูดกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้เราก็ให้ทุกคนเห็นความจริงคือยังไงเนี่ยข้อดีรวมถึงคุณสามารถโต้แย้งสามารถเถียงเขาได้ทรัมป์พูดอะไรไม่ดีไหมเซเลนสกี้สามารถเถียงได้ไม่โอเคไหนก็เถียงแต่ถ้าเป็นประเทศแบบเผด็จการประเทศอย่างจีนเนี่ยไม่ได้นะเขาพูดอะไรเนี่ยเขาเป็นคนให้เงินคุณแม้แต่เขาให้เศษเงินคุณก็ตามคุณต้องทำแบบเคารพเขามากกว่าคุณจะได้เศษเงินจากเขาเนี่ยโอ้โหทำแทบตายแต่กับสหรัฐไม่ใช่เขาช่วยคุณอย่างดีแต่คุณก็สามารถมาที่ทำเนียบขาวเขาเชิญคุณมามาพูดคุยกันคุณก็สามารถเถียงเขาได้นี่แหละประเทศประชาธิปไตย ทีนี้โอเคตอนแรกที่ผมดูข่าวนะตอนที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปเต็มการพูดคุยฉบับเต็มผมก็มองว่าทรัมป์น่าจะเกินไปทำเกินไปจริงๆแล้วเหมือนจะไปเล่นเซเลนสกี้ถึงขั้นมีการเชิญออกซึ่งเขาเป็นแขกคุณคุณเชิญแขกมาคุณก็ต้องให้เกียรติเขาให้เขาพูดอะไรได้สรุปพอไปดูคลิปเต็มฉบับเต็มอ๋อมีการพูดคุยกันตอนแรกทรัมป์ก็โอเคทหารคุณเนี่ยเป็นทหารที่แข็งแกร่งและผมก็ชื่นชมมากอะไรก็ตาม แต่แวนซ์ประเด็นคือแวนซ์ตอนแรกตอนที่เซเลนสกี้กับทรัมป์เถียงกันยังไม่เท่าไหร่ ดูเซเลนสกี้ไม่ได้จริงจังมากแต่พอเป็นแวนซ์ขึ้นมาเมื่อไหร่เซเลนสกี้ดูจะเอาจริงนะแล้วก็เริ่มแบบกอดอกอะไรเงี้ยกอดอกแล้วก็เมื่อคุณรู้แบบนี้รู้แบบนี้ไหม ซึ่งทั้งทรัมป์ทั้งแวนซ์ก็พยายาม discredit ไบเดนบอกว่าเนี่ยโจไบเดนเนี่ยการบริหารของโจไบเดนเนี่ยไม่ได้เรื่องไบเดนไม่ยอมคุยกับปูตินและเราเนี่ยแหละเราจะใช้การทูตช่วยแล้วแวนซ์ก็เลยพูดแทรกขึ้นมาว่าเนี่ยเซเลนสกี้คุณต้องฟังทรัมป์นะฟังประธานาธิบดีของเราเขาเนี่ยแหละจะไปพูดคุยกันกับปูตินแล้วสุดท้ายสามารถใช้ทางการทูตขึ้นบนโต๊ะเจรจาได้ทีนี้เซเลนสกี้ก็เลยสวนกลับว่าอ่ะ งั้นฟังผมนะผมพูดได้ไหมอ่ะได้พูดสิ ผมจะบอกว่าย้อนกลับไปตั้งแต่แรกปี สองพันสิบสี่ เนี่ยปูตินก็เคยบุกไครเมียมาแล้วบุกยึดของเราไปหลังจากนั้นปี สองพันสิบเก้า ผมขึ้นดำรงตำแหน่งผมก็เลยไปเซ็นสัญญากับปูตินว่าโอเคมีการซื้อขายแก๊สกันแล้วก็จะสงบศึกจะเซ็นสัญญาว่าจะไม่มีการบุกยูเครนเขาโอเคเขาตกลงนะไม่มีอะไรแม้เราก็ขึ้นเซ็นสัญญาแล้วสุดท้ายเขาก็บุกเราอีกปี สองพันยี่สิบสอง เขาบุกประเทศเราเซเลนสกี้พยายามจะสวนกลับไปถึงแวนซ์ว่าไอสิ่งที่คุณพูดอะไม่มีมันทำไม่ได้การทูตก็เคยมีมาแล้วเซ็นสัญญาบนโต๊ะเจรจาก็มีมาแล้วยังไม่รวมถึงว่าหลังจากปูตินเนี่ย รัสเซียบุกยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง ในปีนั้น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยตอนนั้นมีการเจรจาหลายครั้งพยายามขึ้นโต๊ะเจรจาคุยกันให้สงบศึกแต่ตกลงกันไม่ได้เพราะยูเครนขอดินแดนคืนให้หมด รัสเซียไม่ได้รัสเซียบอกว่าฉันขอเนี่ยโซนขวาเนี่ยฉันขอกวาดไปหมดแล้วจะจบซึ่งแน่นอนมันดินแดนเขาอ่ะเขาก็ต้องไม่ยอมก็ถูกแล้ว แล้วก็เถียงความชอบธรรม เนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ยูเครนเนี่ยเถียงเซเลนสกี้เนี่ยเถียงกับแวนส์แล้วทรัมป์ก็ไม่พอใจแวนส์ก็ไม่พอใจก็เถียงกันดุเดือดเซเลนสกี้ก็เลยถามกลับไปถึงแวนส์ว่าการทูตแบบไหนการที่คุณกำลังพูดถึงเพราะไอเราก็ใช้มาทุกวิถีทางก็ไม่ได้ แวนส์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็อ้างแค่ว่าอ๋อเราช่วยคุณคุณเนี่ยจะทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามได้แต่คุณเนี่ยไม่เห็นขอบคุณเราทรงๆนั้นก็ลามไปเรื่องนั้นพอเถียงไม่ได้อย่างที่บอกถ้าคุณจะเถียงเรื่องความชอบธรรมความถูกต้องเนี่ย ไม่มีทางเถียงเขาได้เขาคือผู้เสียหายเขาโดนบุกจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปจริงๆทรัมป์มีมุมมองที่ไม่ดีต่อเซเลนสกี้ตั้งแต่ก่อนหน้าแล้ว ก่อนที่จะมาที่ทำเนียบขาวนะทรัมป์เคยตอนนั้นเคยออกมาพูดว่าเซเลนสกี้เนี่ยเป็นเผด็จการนะหาว่าครองอำนาจครองตำแหน่งทั้งที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคือไม่จริงนะถ้าจะพูดเรื่องความชอบธรรมเซเลนสกี้คือความชอบธรรมในการเป็นประธานาธิบดีแล้วเซเลนสกี้เลือกตั้งปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายถล่มทลายจริงๆนะหนักยิ่งกว่าทรัมป์ชนะยิ่งกว่าทรัมป์นะทรัมป์ที่เราเห็นเนี่ยชนะรัฐส่วนใหญ่รัฐส่วนใหญ่ใช่ทรัมป์ชนะแต่ถ้าพูดถึง popular vote ประชาชนส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นทรัมป์ชนะที่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในขณะที่แฮร์ริสของพรรคเดโมแครตเนี่ยเขาชนะที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณห่างกันไม่ได้เยอะ เรื่องของ popular vote ที่เหลือเศษเล็กเศษน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของพวกพรรคอื่นพรรคเล็กพรรคน้อย ที่มักจะไม่ชนะคือบางคนเคยบอกผมว่าเนี่ยสหรัฐเนี่ยดูไม่เป็นธรรมไม่เผด็จการทั้งประเทศมีอยู่แค่สองพรรคมีแค่ริพับลิกันกับเดโมแครตซึ่งไม่จริงประเทศสหรัฐมีเป็นสิบพรรคแต่เพียงแต่ว่าคนไม่เลือกไงคนเขาเลือกแค่สองพรรคนี้เราถึงได้เห็นในประวัติศาสตร์สหรัฐมีแค่สองพรรคนี้ที่สู้กันไปสู้กันมาเพราะว่าพรรคอื่นเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจมี Independent มี Green แล้วก็ We Are People อะไรก็ตามหลายพรรคหลายพรรคมากเพียงแต่มันไม่เป็นที่นิยมไม่ได้มีนโยบายที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะไม่ได้รับความไว้วางใจเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าเซเลนสกี้เนี่ยคือความชอบธรรมเพราะว่าเซเลนสกี้ชนะแบบถล่มทลายทุกรัฐแพ้แค่รัฐเดียวแคว้นอะไรเขาเรียกว่าแคว้นแพ้แค่แคว้นเดียวที่เหลือชนะหมดนะแถมถ้าดูจากฝั่งขวาของยูเครนจากแผนที่นี้ฝั่งขวาก็คือฝั่งที่ติดกับรัสเซีย ชนะแบบถล่มทลายเหมือนกัน แล้วมักจะเลือกเซเลนสกี้ซะเยอะเยอะกว่าฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายยังมีแคว้นหนึ่งไอ้ที่แคว้นที่ไม่เลือกเซเลนสกี้มีแค่แคว้นเดียวซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายติดกับยุโรปดันกลายเป็นฝั่งที่ติดกับรัสเซียดันชอบเซเลนสกี้ซะงั้นทั้งที่อยู่ใกล้ชิดรัสเซียนะ คือไม่ใช่ว่าเซเลนสกี้โกหกนะแบบตอนเลือกตั้งก็อ้างว่าจะเข้ากับรัสเซียตอนหลังเลือกตั้งก็ไม่เอาไม่ใช่เซเลนสกี้จุดยืนชัดเจนก็คือจะเอากับยุโรปจะเข้าใกล้ยุโรปจะเข้าร่วมกับยุโรปเพราะว่านั่นคือความเจริญเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเห็นไหมฝั่งขวาก็เลือกเซเลนสกี้ฝั่งที่ใกล้ชิดรัสเซีย ฝั่งซ้ายก็มีแค่นั่นแหละแคว้นเดียวที่แพ้นั่นคือความชอบธรรมอย่างแรกความชอบธรรมถัดมาอันที่สองก็คือว่า กฎอัยการศึกรัฐธรรมนูญยูเครนเนี่ยระบุไว้แล้วว่าถ้าเป็นกฎอัยการศึกแล้วก็ประธานาธิบดีคนปัจจุบันสามารถดำรงตำแหน่งต่อโดยที่ไม่มีการเลือกตั้งซึ่งมันถูกต้องแล้วก็มันอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินอาจจะมีการสงครามหรือก่อการร้ายก็ต้องประกาศกฎอัยการศึกก็ต้องไม่มีการเลือกตั้งถ้ามีการเลือกตั้งมันอาจจะแบบโดนแทรกแซงได้ง่ายหรือแม้แต่ว่าอาจไปตกเป็นเป้าถ้าอยู่ในสงครามเนี่ยการเลือกตั้งมันจะเป็นการรวมคนกลุ่มใหญ่เข้าไปในเลือกตั้ง อาจจะโดนถล่มอย่างหนักไม่ได้กระจายพื้นที่ รวมกันอยู่ก้อนแล้วก็เนี่ยแหละจะเป็นจุดอ่อน แล้วก็อาจจะไม่เข้มแข็งพอเจ้าหน้าที่ต้องมากระจายนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกไว้แบบนี้ ไม่ใช่ว่าเซเลนสกี้ยืนการจะเป็นแบบนี้แบบเถียงว่าตัวเองต้องอยู่ต่อให้ได้ไม่ใช่ เขามีการต่ออายุเรื่อยๆนะตั้งแต่มันควรจะเลือกตั้งปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ หลังจากนั้นรัฐสภาก็เลยมองไม่สมควรเหมือนกันก็เลยมีการต่ออายุไปเรื่อยๆตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ ว่ามีกฎอัยการศึก เพราะฉะนั้นเซเลนสกี้คือความชอบธรรมและคนส่วนใหญ่ในประเทศเลือกเขา เขาชนะทุกแคว้นยกเว้นแค่แคว้นเดียวในยูเครน popular vote เขาชนะแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะเทียบทรัมป์ทรัมป์ชนะ popular vote ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยูเครนเซเลนสกี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วจริงๆถ้าอิงตามประชากรส่วนใหญ่ในสหรัฐปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วผมเห็นมีการทำโพลขึ้นมาประชากรสหรัฐส่วนใหญ่สนับสนุนให้ช่วยยูเครนนะไม่ใช่ส่วนน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์พูดในตอนแรกก่อนเลือกตั้งทรัมป์ก็ไม่เคยบอกว่าจะไม่ช่วยยูเครนหรือจะตัดงบไม่เคยพูดทรัมป์แค่บอกว่าถ้าผมดำรงตำแหน่งเนี่ยสงครามจะจบภายในแบบสี่สิบแปดหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนั้นจะจบภายในวันสองวันอะซึ่งไม่จริงฮะสุดท้ายทรัมป์มาก็ไม่จริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ผมเองก็มองไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเราก็มองว่าทรัมป์ไม่น่าจะตัดความช่วยเหลือยูเครนซึ่งก็จริงทรัมป์ไม่ได้ตัดถ้าทรัมป์ไปประกาศก่อนเลือกตั้งว่าจะไม่ช่วยยูเครนทรัมป์จะเสียหายกว่านี้เยอะทรัมป์อาจจะแพ้เลยก็ได้ก็ไม่แน่หรืออาจจะเสียงน้อยกว่านี้แต่ทรัมป์เนี่ยหลังจากดำรงตำแหน่งก็มีท่าทีแต่คือแน่นอนอย่างที่ผมบอกผมดูตอนแรกผมก็โกรธทรัมป์แล้วทรัมป์ไปทำแบบนี้ได้ยังไงหาเชิญเขามาแล้วเขาก็ดูเป็นผู้เสียหายแล้วคุณก็สมควรช่วยเขาอยู่แล้วเพราะคุณเป็นพี่ใหญ่แล้วคุณก็ต้องยืนข้างความเป็นธรรมแล้วถ้าวันหนึ่งโอเคคุณไม่ช่วยไม่เป็นไรอนาคตโลกก็จะลำบากแล้วมันอาจไปคุกคามถึงสหรัฐแม้สหรัฐจะมีมหาสมุทรล้อมรอบสองข้างยูเครนก็พูดแบบนี้เซเลนสกี้ก็พูดแบบนี้ว่า คุณโอเคคุณโชคดีตรงที่ว่าคุณมีมหาสมุทรสองข้างแต่ถ้าวันหนึ่งยุโรปเนี่ยโดนยึดไปเรื่อยๆยึดไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็โดนคุณอยู่ดีคุณก็จะลำบากเพราะรัสเซียมันจะขยายอิทธิพลมันเป็นจักรวรรดิรัสเซียของปูตินทรงทรงนั้น มันก็มีเหตุผลแต่ปัญหาคือตรงนี้ตรงที่ว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าทรัมป์ไม่ได้ว่าจะยุติการช่วยเหลือไม่ได้บอกว่าจะไม่ช่วยยูเครนแต่ปัญหาก็คือแร่หายาก rare earth ที่ทรัมป์ต้องการจากยูเครน ถ้ายูเครนให้ได้ทรัมป์เคยประกาศเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเคยบอกว่าต้องการเซ็นสัญญาเรื่องแร่หายากแม้แต่การมาทำเนียบขาวคือการเซ็นสัญญาเรื่องแร่หายากนี่แหละเป็นความผิดพลาดของเซเลนสกี้ เซเลนสกี้เนี่ยสมควรจะตกลงแล้วก็คุยกันดีๆเพราะทรัมป์ไม่เหมือนคนอื่นทรัมป์ไม่ใช่ว่ามีแต่ให้กับให้ปกติสหรัฐเป็นประเทศที่มีแต่ให้กับให้ช่วยเหลือคนสิทธิพิเศษก็ให้ภาษีกับทั่วโลกให้ไทยด้วยอ่า จี เอส พี แล้วก็ให้ไทยเนี่ยได้ดุลสหรัฐมหาศาลโดยที่ไม่ทักท้วงเท่าไหร่มีแค่ยุคทรัมป์ทรัมป์เนี่ยทักท้วงว่าอ้าวทำไมเราถึงเสียเปรียบคนอื่นซึ่งก็โอเคนะผมว่าโอเคเพราะว่าสี่ปีครั้งสี่ปีครั้งถ้าที่เหลือเนี่ยอเมริกาที่ผ่านมามีแต่ให้แน่นอนว่ามันก็ต้องมีกักกักไว้บ้างเพราะอะไรผมก็เห็นด้วยกับการที่อเมริกาแบบนี้ไม่ได้หวังแต่ว่าต้องรับของอเมริกาต้องได้อย่างเดียวเอาแต่ได้แล้วเราก็ไม่สมควรคิดคิดว่าเอาแต่ได้เดี๋ยวจะพาไปดูมีคนคิดว่าจะเอาแต่ได้ด้วยนะและซึ่งเป็นความคิดที่ไม่โอเคมากที่โลกจะไม่เจริญอ่ะนี่แหละแล้วถ้าวันหนึ่งโอเคอเมริกามีแต่ให้แต่อเมริกากำลังลำบาก ถ้าเขากำลังลำบากเขาก็ต้องดึงกลับทรัมป์ก็ไม่อยากทำแบบนี้ ถ้าอเมริกาไม่ลำบากทรัมป์ถึงบอกว่าอ่าอะไรนะ ยู เอส is back อเมริกา is back อะไรเงี้ยก็เหมือนกลับมาแล้วอเมริกากำลังกลับมา เพราะว่าอเมริกาเสียเปรียบไปเยอะแม้ว่าอเมริกาจะเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอด แต่อเมริกากำลังเสียเปรียบจีนกำลังก๊อปปี้แล้วก็กำลังแซงในหลายเรื่อง แต่ไม่ได้ว่าจะแซงแล้ว แต่คือกำลังจะก๊อปปี้นู่นก๊อปปี้นี่อาจจะแซงเรื่องแบบ ห้าจี หกจี เล็กๆน้อยๆอ่ะก็แซงเรื่องแบบไร้สาระ แต่จีนก็เอาไปขิงได้ไงว่าฉันแซงเรื่องนี้ อนาคต จี ดี พี ฉันก็จะแซงเนี่ยแม้ว่ามันไร้ค่า เพราะว่าประชากรจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนมันยังไงมันก็ต้องแซงสหรัฐ เพราะสหรัฐมีประชากร สามร้อยสามสิบ ล้านคน ไอ้นี่มากกว่าเขาเกือบ ห้า เท่านะ แต่ จี ดี พี ยังน้อยกว่าสหรัฐ อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าวันหนึ่งเกิดสหรัฐล้มมาจริงๆ ซึ่งมันก็ยากมาก ถ้าสมมติว่าล้มจริงๆ แบบช่วยคนอื่นช่วยจนตัวเองลำบาก สุดท้ายล้มขึ้นมาสงครามโลกเกิดนะ เละเทะแน่ จีนได้ยึดนู่นยึดนี่ จีนเล็งไว้เยอะมาก จะยึดหลายประเทศ จะเข้าไปครอบครอง จะเข้าไปเอาเปรียบ จะดูดซับหลายประเทศ แล้วคุณก็จะหาความเป็นธรรมไม่ได้ เพราะคุณไม่กล้าสู้ คุณก็กลัวเขา หรือคุณเอาคุยดีๆกับเขายอมให้เขายึดอะไรตรงๆนั้น โลกจะลำบาก โลกจะไม่ได้เสรีแบบปัจจุบัน เราทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้ง่ายๆนะ เราทั้งหมดจะอยู่ในสงคราม และผมอาจจะต้องลงไปสู้ในสงคราม แต่ทุกวันนี้เพราะมีสหรัฐคุมโลกไว้ได้ ไม่ให้มันเกิดสงคราม แบบนี้แหละ ผมก็เลยเห็นด้วยว่าการที่มีทรัมป์มาถูกแล้ว แต่ถ้าทรัมป์ไปตลอดเนี่ยไม่ได้ ถ้าทรัมป์แบบไปยาวๆ แปด ปี สิบสอง ปีอย่างเงี้ย มันก็หนักเกิน แต่สัก สี่ ปี ช่วง สี่ ปีนี้อเมริกาต้องโกยเงินกลับ คือไม่ได้ว่าไปขโมยใคร เขาแค่ให้น้อยลง เขาให้แต่เขาให้น้อยลง แล้วก็เรื่องของหนี้สาธารณะ หนี้สาธารณะสหรัฐเนี่ยเยอะมากมหาศาลมากที่พวกสายจีนชอบเอาไปขิงเอาไปแซะอะไรก็ตาม โอ้นี่เยอะขนาดนี้เดี๋ยวก็ตายเนี่ยชอบพิมพ์เงิน ปั๊มเงินเป็นว่าเล่นอะไรทรงๆนั้น ซึ่งเนี่ยแหละ พวกนี้อาจจะโดนขิงเยอะๆ ทรัมป์ก็จำไว้ว่าพวกเนี้ยเห็นอะไรเป็นจุดอ่อน ซึ่งหนี้สาธารณะมันเยอะเกินมันก็ไม่ดีจริงๆ อนาคตระยะยาวจะลำบาก แต่แน่นอนเงินสหรัฐมีค่า ใครๆก็ต้องการเงินดอลลาร์ เพราะเงินดอลลาร์มีค่า ได้รับการยอมรับทุกประเทศต้องใช้เป็นเงินสำรอง ก็เลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าอนาคตระยะยาวทรัมป์ก็กลัวจะเป็นแบบนี้ ทรัมป์พยายามให้อเมริกาเป็นเบอร์หนึ่ง ซึ่งถูกแล้ว เราก็ต้องเชียร์ให้อเมริกาเป็นเบอร์หนึ่ง ไม่งั้นโลกนี้เละ แล้วหลังจากทรัมป์โอเค สี่ ปีไงคุณก็ทน สี่ ปี ไม่ใช่ว่าอเมริกาหลังจากนี้จะไม่ช่วยไม่ใช่ มันก็แค่ยุคทรัมป์ แล้วเดี๋ยวก็กลับมาปกติ พอกลับมาปกติสัก สิบสอง ปี ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็ต้องมีมาเคร่งอีกรอบ มีการเคร่ง ซึ่งผมมองว่าทรัมป์เนี่ยคือผู้เสียสละนะ แม้ทรัมป์มันดูเคร่ง แต่คือผู้เสียสละเพราะทรัมป์ต้องรับเสียงก่นด่าของคนมากมายทั่วโลก เพราะมองว่าทรัมป์เนี่ยไม่ดี ทรัมป์เนี่ย เห็นแก่ตัว ทรัมป์เนี่ยเอาแต่อเมริกา ซึ่งก็นั่นประเทศเขา เขามีแต่ให้อะคือเราไม่ควรไปบอกว่า อเมริกาไม่เคยช่วยเราฟรี เคยอเมริกาช่วยเราฟรีมาตลอด มาตลอดเลย ยู เอส เอ เนี่ยที่ทรัมป์เพิ่งปิดไป แล้วเห็นปิดชั่วคราวด้วย เขาไม่ได้ปิดถาวร เขาบอกว่าปิดชั่วคราว เก้าสิบ วัน ซึ่งในไทยก็มี ยู เอส เอ ที่ช่วยคนพม่า มีการศึกษาช่วยเงินทุนช่วยเรื่องของโรคเอดส์เขาช่วยเยอะมาก เขาช่วยฟรีมาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเขาช่วยมาตลอด ถ้าวันหนึ่งเขาลำบาก เราก็สมควรจะช่วยเขาหรือเข้าใจเขาก็ได้